วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ แหกคุกลาวแดง โดย สยุมภู ทศพล ทั้งๆที่ในขณะนั้นผู้กองคำสิงห์ก็ยังไม่สนิทใจในพฤติการของบัวผันเท่าใดนัก แต่เท่าที่ตกบันไดพลอยโจรเข้ามาร่วมมือในแผนการอันลึกลับของ ซี ไอ เอ ด้วยกัน ก็เพราะเหตุการณ์เฉพาะหน้าบีบบังคับจนไม่มีทางเลือกเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ดี พอแหกคุกออกมาร่วมชะตากรรมด้วยกันเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่ง ตัวผู้กองคำสิงห์เองก็เกิดความผูกพันและความเป็นห่วงในตัวของสิบเอกบัวผันขึ้นมาอย่างล้ำลึก เหมือนกับเป็นเพื่อนตายคนหนึ่งที่เคยผ่านความเป็นความตายของชีวิตมาด้วยกันอย่างโชกโชน พอมองเห็นร่างของบัวผันนอนนิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนกับหมดลมหายใจ อดีตผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสก็กระโจนพรวดเข้าไปหาอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ โดยลืม background ของจอมอันธพาลที่เคยเป็นคนหนังเหนียวมาก่อนอย่างสนิทใจ บัวผัน บัวผัน หรือเป็นอะไรหรือเปล่า ในขณะที่คว้าข้อมือของบัวผันมาตรวจชีพจร ผู้กองคำสิงห์ก็ละล่ำละลักถามออกไปด้วยความลืมตัว เร็ว บอกซาตานหมอบลง พวกมันยังมีอีก เหมือนกับปาฏิหาริย์บัวผันซึ่งนอนนิ่งเหมือนกับคนหมดลมหายใจอยู่ดีๆ ก็กระซิบตอบออกมาด้วยคำพูดที่เชื่อมั่นตัวเอง จนซาตานซึ่งถลันพรวดเข้ามาต้องทรุดตัวหมอบลงอย่างรวดเร็วทำไมลือรู้ พวกมันมากัน10 คนก็โดนยิงตายหมดแล้วนี่หว่า ผู้กองคำสิงห์แย้งขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ปืนที่อยู่ในมือจ้องเขม็งไปยังแนวกอไผ่เบื้องหน้าด้วยความระมัดระวัง คราวแรกได้ยินฝีเท้ามัน10 คนก็จริงแต่หลังจากผมโดนกระสุนล้มลงกับพื้นผมก็ยินเสียงมันอีก ระวังหน่อยกัปตัน สิบเอกบัวผันซึ่งมีประสาทหูสูงกว่าคนธรรมดาสามัญทั่วไป ตอบออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเหมือนกับจะเชื่อประสาทหูของตัวเอง เล่นเอาทั้งซาตานและผู้กองคำสิงห์ซึ่งประสบกับประสาทหูอันมีประสิทธิภาพพิเศษเกินคนของบัวผันมาแล้ว รีบคลานแยกออกไปตั้งแนวอยู่ไม่ห่างจากบริเวณที่บัวผันนอน เหมือนกับจะเตรียมตัวเตรียมใจรอการปรากฏกายของหน่วยคอมมานโดที่เหลืออยู่ในที บัวผันพลิกตัวนอนหงายพร้อมกับส่งสัญญาณมือให้กลุ่มนักโทษที่รอดตายคลานเข้ามาสมทบ แล้วต่อจากนั้นกำลังพลทั้งหมดก็หมอบสงบนิ่งรอการเคลื่อนที่เข้ามาของหน่วยคอมมานโดด้วยจิตใจอันระทึก เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงสงบนิ่ง ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวให้เป็นที่ผิดสังเกต เสียงนกเขาป่าก็ยังคงขันกังวานไพเราะเพราะพริ้งแซ่ดไปหมดทั้งป่าไผ่ อันแสดงให้เห็นว่าเจ้าฝูงนกดังกล่าวก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้น อันเป็นสิ่งที่ขัดกับคำพูดของบัวผันอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวไอ้น้อง ช่วยพวกอั๊วหน่อยเถอะวะ เอาปืนอั๊วไป ฆ่าแม่งมันให้หมดโน่นสงสัยว่ามันจะแอบอยู่ที่กอไผ่ทางขวามือข้างหน้านู่น เมื่อต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกันอยู่เกือบ10 นาทีเต็มๆโดยไม่ยอมปรากฏตัวออกมา บัวผันก็วางแผนหลอกให้กลุ่มนักโทษที่รอดชีวิตจากการล่าสังหารของหน่วยคอมมานโด ใช้ปืนของเขาออกไปอ่อยเหยื่อทหารคอมมานโดกลุ่มนั้นทันที นักโทษชายคนหนึ่งเอื้อมมือมารับปืนจากบัวผันไปด้วยท่าทางฮึกเหิม คนโง่ซึ่งมีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือเมื่อถูกลูกยุและคำพูดหวานล้อมเข้าหน่อยหนึ่งก็ต้องตกหลุมพรางของบัวผันเข้าอย่างช่วยเหลือไม่ได้ ทั้งๆที่นอนหมอบรอดตายอยู่ดีๆแล้วก็ยังหลงคารมเดินถือปืนมุ่งหน้าไปตามเส้นทางแคบๆเพื่อฆ่าทหารหน่วยคอมมานโดด้วยจิตใจที่เหิมเกริม ตามออกไป ตามออกไปทั้งหมดนั่นแหละ ช่วยคุ้มครองไอ้เสือนั่นด้วย และรออยู่ที่กอไผ่เบื้องหน้าจนกว่าพวกเราจะตามไป เมื่อเห็นนักโทษคนที่ถือปืนเดินเข้าไปที่กอไผ่ยังไม่มีอะไรพึงเกิดขึ้น บัวผันก็ออกอุบายให้กลุ่มนักโทษที่เหลืออยู่ลุกขึ้นเดินตามไปห่างๆด้วยแผนการที่แยบยล คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดอยู่วันยังค่ำ ถ้าทหารหน่วยคอมมานโดยังมีเหลือแอบซ่อนอยู่ตามความคิดของบัวผันจริงๆเขาจะต้องอ่านแผนของกลุ่มนักโทษที่กำลังเดินตามกันไปทั้งสองกลุ่มนี้ออกอย่างทะลุปรุโปร่งว่า นักโทษคนแรกคือส่วนลาดตระเวนล่วงหน้าที่ถูกส่งออกมาเพื่อหยั่งเชิง และเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรบังเกิดขึ้นกำลังพลที่เหลือทั้งหมดก็จะทยอยตามกันออกมาด้วยความโล่งใจ ถ้าเป็นยุทธวิธีตามปกติของหน่วยรบกองโจรทั่วๆไปนั่นคือวิธีการที่ถูกต้อง แต่เมื่อแผนการดังกล่าวนี้ถูกเตรียมขึ้นมา ทหารหน่วยคอมมานโดอีก2คนซึ่งซุ่มคอยที่อยู่อย่างเงียบเชียบก็ตกหลุมพรางของจอมอันธพาลตัวแสบกระโจนผึงออกมายิงกราดใส่กลุ่มนักโทษเสียงดังสนั่นหวั่นไหว กิ่งไผ่ขาดฉุยหักระเนระนาดเป็นแถบๆอย่างน่าสยดสยองใจ โจรย่อมอ่านแผนโจรด้วยกันออก ทั้งๆที่การกระทำแบบนั้นมันผิดมนุษยธรรมอย่างน่าบัดซบ แต่ผู้กองคำสิงห์และซาตานก็ไม่มีโอกาสที่จะท้วงติงบัวผันได้ทันท่วงที เพราะทหารหน่วยคอมมานโด2คนนั้นกระโจนผึงออกมาจากกอไผ่เสียก่อนนิ้วชี้ที่อยู่ในโกรงไกปืนของผู้กองคำสิงห์กระดิกรัวออกไปเหมือนกับเป็นอัตโนมัติ ปากลำกล้องปืนวาดเข้าหาร่างของทหารหน่วยคอมมานโดทั้งสองที่ยืนจังก้าแยกเขี้ยวขาววับเค้นฆ่ากลุ่มนักโทษอยู่นั้นอย่างชนิดไม่ปราณีปราศัย แม่นเหมือนกับผีจับยัด ทหารหน่วยคอมมานโดทั้งสองคนกระเด็นแวบเข้าไปในกอไผ่ด้วยแรงปะทะอันมหาศาลของหัวทองแดงจากมือข้าระดับพระกาฬที่ขณะนี้กลิ้งตัวหลบออกไปจากตำแหน่งเดิมตามหลักยุทธวิธีของการรบแบบกองโจรจนมองดูแทบไม่ทัน เสียงปืนเงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง กลุ่มนักโทษทั้งหมดซึ่งโดนห่ากระสุนของทหารหน่วยคอมมานโดล้มกลิ้งเหมือนกับใบไม้ร่วงตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มปะทะกัน ร้องครวญครางออกมาเบาๆด้วยความเจ็บปวดอยู่ชั่วอึดใจ ก็เงียบเสียงตามกันลงไปด้วย พวกมันหมดกันหรือยังบัวผัน ผู้กองคำสิงห์ซึ่งบังเอิญกลิ้งตัวหลบไปอยู่ใกล้ๆกับจอมอันธพาลตัวแสบ กระซิบถามขึ้นมาเหมือนกับจะยอมเชื่อประสิทธิภาพของประสาทหูอันพิเศษของบัวผันอยู่ในที บัวผันซึ่งใช้ใบหูแนบกับพื้นอยู่ตลอดเวลาฟังเสียงเคลื่อนไหวที่พื้นต่อไปอีกชั่วอึดใจใหญ่ๆก็ขยับตัวลุกขึ้น เอามือปัดเศษใบไผ่ตามชุดเครื่องแบบอยู่ไปมาโดยไม่พูดจาอะไรทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ดีอากัปกิริยาของเขาก็เป็นการบอกใบ้ให้ทราบอยู่ในทีแล้วว่า ขณะนี้ทั่วทั้งอาณาบริเวณป่าไผ่พื้นที่สังหารที่เกิดการยิงกันอย่างวินาศสันตโรเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ปราศจากกำลังพลของข้าศึกอย่างสิ้นเชิงแล้วไร้มนุษยธรรม หมูไม่น่าหลอกให้นักโทษเหล่านั้นออกไปตายแทนพวกเราเลย ซาตานซึ่งผุดลุกขึ้นมาพร้อมกับผู้กองคำสิงห์เดินพรวดพรวดเข้าไปยังบริเวณที่นักโทษโดนยิงอยู่อึดใจใหญ่ๆก็เดินกลับมาต่อว่าสิบเอกบัวผันด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวผมไม่มีทางเลือก คุณอย่าลืมว่าหน่วยคอมมานโดสองตัวนั่นน่ะมันไม่ใช่กระจอกกระจอกเหมือนกับตำรวจลาวแดงที่จวกกับเราหน้าคุกนะครับถ้าผมไม่หลอกให้นักโทษกลุ่มนั้นเดินออกไปอ่ะจ้างมันก็ไม่ออกมาจากที่ซ่อนบัวผันตอบด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวพอๆกัน เราควรจะใจเย็นทวงเวลาเราพวกมันดีกว่า จะให้พวกนักโทษออกไปตายแบบนั้นหมู่หลอกให้เข้าไปตายชัดๆซาตานยังคงบ่นพึมพำต่อไปอีกอย่างไม่ยอมลดละ ตายเพื่อให้พวกเราอยู่รอด และแผนงานสำเร็จผล เราก็ควรจะตัดคำว่ามนุษยธรรมออก ถ้าคุณจะหาคุณธรรมและมนุษยธรรมในสนามรบแล้วก็ รู้สึกว่าจะยาก โน่นกลับไปหาในวงสังคมของคุณโน่น ขอประทานโทษ ชีวิตของคุณก่อนเข้ามาทำงานให้ CIA คงจะเป็นคุณนายประเภทนิยมสังคมสงเคราะห์ระกมังครับ บัวผันย้อนออกไปอย่างเจ็บแสบที่สุด เล่นเอาซาตานถึงกับทำปากขมุบขมิบเจริญพรอยู่ในใจด้วยความฉุนเฉียวนักโทษตายหมดทุกคนหรือเปล่า ผู้กองคำสิงห์ตัดบทขึ้นมาห้วนๆซาตานยังไม่ทันจะตอบ อดีตจอมอันธพาลคุกซำเข้ก็ชิงตอบออกมาเสียก่อนด้วยน้ำเสียงมั่นใจก็แม่งยิงเป้าเคลื่อนที่แม่นขนาดนั้นน่ะยังจะมีรอดสักคนผมยอมให้เตะฟรีๆเลยกัปตัน และก็เป็นจริงอย่างที่บัวผันคาดการเอาไว้ไม่มีผิดเพราะซาตานได้ยืนยันกับผู้กองคำสิงห์ต่อมาว่า นักโทษกลุ่มนั้นไม่มีใครรอดชีวิตจากการยิงของหน่วยคอมมานโดทั้งสองคนนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ในขณะที่สนทนากันผู้กองคำสิงห์ก็อดที่จะชำเลืองดูเสื้อชุดเครื่องแบบซึ่งพรุนไปทั้งหมดทั้งตัวของบัวผันไม่ได้อำนาจของกระสุนปืนทั้ง M16 และอาก้าที่ปะทะร่างจอมอันธพาลจนเสื้อขาดวิ่นเป็นทางแบบนั้น มองดูด้วยสายตาเนื้อหนังมังสะของบัวผันน่าจะแหลกยับเยินเป็นชิ้นๆแต่ก็น่าอัศจรรย์ยิ่งนักเมื่อผู้กองคำสิงห์เข้าไปสัมผัสตัวของบัวผันด้วยมือของเขาเอง ก็ปรากฏว่าไม่มีบาดแผลฉกรรจ์ใดๆทั้งสิ้น นอกจากรอยช้ำเป็นปื้นๆเหมือนกับรอยห่อเลือดปรากฏอยู่บนผิวหนังตามบริเวณที่ชุดเครื่องแบบฉีกขาดด้วยหัวกระสุนเท่านั้น ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว เมื่อมองเห็นปาฏิหาริย์ของไสยศาสตร์ด้วยสายตาตัวเองเป็นครั้งแรก ผู้กองคำสิงห์แทบจำเสียงของตัวเองไม่ได้ในขณะที่กล่าวถามบัวผันออกไปถึงความเจ็บปวดจากห่ากระสุนนั้นหรือมันเจ็บบ้างไงวะ ฮีโท โดนแรงประทัดจุกแทบจะตายห่าอยู่แล้วกัปตันบัวผันตอบเสียงอ่อยๆพร้อมกับยกมือกดท้องอยู่ไปมาด้วยสีหน้าบูดเบี้ยว หรือเมื่อเห็นทุกคนเงียบจอมอันธพาลคุกก็พูดต่อไปด้วยสีหน้าไม่สบายใจหน่วยคอมมานโดโดนยิงตายห่าไปหมดแล้วทั้งสองชุด ทั้งที่พวกเรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าชุดไหนจริงชุดไหนปลอมคราวนี้ใครจะเป็นคนประสานงานกับพวกเราบอกกันตามตรงนะไอ้เรื่องที่ทำพวกเราสามคนน่ะแหกด่านถึงหลวงพระบาง ผมเห็นจะไม่เอาด้วยคนนะหมูพูดเหมือนกับจะหักหลัง CIA อย่างนั้นใช่ไหม ซาตานซึ่งสงบสติอารมณ์ฟังอดีตนักโทษคุกซำเข้ทั้งสองสนทนากันอยู่ถามเสียงเขียวขึ้นมาด้วยท่าทางฉุนจัดแต่ CIA ก็ผิดสัญญากับพวกเราก่อนไม่ใช่เหรอ บัวผันย้อนออกไปด้วยน้ำเสียงเอาการเอางานลักษณะเร่นหัวหรืออากัปกิริยายียวนไม่หลงเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียวหมู่คงจะหมายถึงหน่วยคอมมานโดที่ถูกฆ่าตาย ถูกต้อง เมื่อ CIA เป็นคนจ้างและวางแผนก็จะต้องหากำลังคนและอาวุธให้เราตามข้อตกลงที่บ่งเอาไว้ในสัญญา แต่นี่ไม่มีอะไรสักอย่าง คุณจะเอาอะไรไปรบกับหน่วยพิเศษกากบาทดำที่ผ่านคอร์สจู่โจมมาจาก vietnam เหนือบัวผันตอบเสียงแข็งกร้าว รู้สึกว่าหมู่จะมีความเชื่อมั่น และศรัทธาในประสิทธิภาพของหน่วยรบอะไรนั่นของหมู่ จนเกินความเป็นจริงไปเสียแล้วนะซาตานพูดด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม น้ำเสียงมีแววเยาะเย้ยและเหยียดหยันจนสังเกตเห็นได้ชัด ถ้าคุณเจอเข้าด้วยตัวเองแล้วจะรู้สึก ไอ้แมวแดงผสมทหารกลอมพวกเนี้ยไม่ใช่นักรบธรรมดาธรรมดา อย่างที่พวกคุณเคยห้ำหั่นกันมาในสมรภูมิต่างๆ พวกมันเป็นนักรบที่ถูกโดบยาและโดนตัดลิ้นไก่ยังพูดไม่ได้ และสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเห็นผู้หญิงสวยๆและบะจ่างอย่างคุณน่ะไอ้พวกเนี้ยจะรบอย่างบ้าคลั่งอีกหลายเท่าเลย บัวผันอธิบายถึงนักรบเผ่าแมวแดงผสมเขมรกลอม ที่ทำหน้าที่รักษาพระราชวังเมืองหลวงพระบางด้วยน้ำเสียงศรัทธาและประโยคสุดท้ายก็อดที่จะแขวะถึงหญิงสาวเจ้าของนามซาตานเหมือนกับจะหลอกให้หญิงสาวซักถามเข้าต่อไปอีกทำไม พวกมันเจอผู้หญิงแล้วจะต้องรบอย่างบ้าเลือดด้วย ดิฉันไม่เข้าใจซาตานตกหลุมพราง ถามบัวผันออกไปด้วยความสนใจ พวกกากบาทดำนอกจากจะโดบยาแล้ว พวกมันน่ะก็ยังกินเครื่องเพศหญิงอีกด้วย จอมอันธพาลคุกตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มพร้อมกับเหลือบสายตาดูใบหน้าอันซีดเผือกของหญิงสาวอย่างสะใจ